อัสสลามุอะลัยกุมจ้า สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เป็นวันหยุดยาว ซินเจียยู่อี่ซินนี้ฮวดไช้เนาะจ้ะเนาะ ตรุษจีนจ้ะพี่น้อง มาเที่ยว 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 ตอนนี้ก็ว่าซักก็อยู่ โอ้โห ขึ้นเขาจ้ะ ขึ้นเขา สิไปเที่ยวไส กันลุ้นต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ ถึงหม่องถึงบ่อนมันว่าซักก็สิบอกว่าพ่อแม่พี่น้องคุ้นบ่จ๊ะ ทางเส้นนี้ เขาพับผ้าว่าซั่นพี่น้อง ยายก็มาจ้ะ ยายนั่งอยู่ข้างหลัง พายายมาเปิด
ยายก็ม่วงกินลมชมวิวอยู่นี่ล่ะเราบ่เคยเห็น
ยายมา พายายมาเปิดหูเปิดตา ทางก็สวยงามมากพี่น้องเอ้ย มือว่าซักก็สั่นแหน่จักหน่อยเด้อจ้ะเด้อ
แต่ว่ามันวิวงามอีหลีทางไปบ้านข้างหลังนี่มันงาม
โอ้โอ้โอ้ เห็นบ่ป้ายพี่น้อง กระบี่ตรัง เดี๋ยวก็ถึงโน้นๆกำลังขึ้นโคก มี
ต้นไม้เขียวสมบูรณ์สบาย
งามครับพี่น้องเอ้ยทาง
มันธรรมชาติเนาะธรรมชาติมันงาม
ภาษาก็บ่มี คลิปลงก็เอาเบิ่งภูเขาไปนำกันก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ถึงหม่อนถึงบอนคันมีเวลาว่าซักก็สิถ่ายวิดีโอให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
เออ ระวังงานนะ
วันหยุดยาว4มื้อ ผ่าน
บ่ได้ไปไสจักเทื่อมามันก็งาม
สำหรับมื้อนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ว่าซั่นเด้อจ้า อัสสลามุอะลัยกุมจ้า สวัสดีจ้า